สวัสดีตอนบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ PaMing ก็ยังอยู่สวนเหมือนเดิมนะคะ มืดครึ้ม ฟ้ามืดมืด แต่PaMingนั่งอยู่ข้างๆกับสระน้ำ ใต้ต้นมะม่วง ร่มรื่นค่ะ ร่มเย็น มีลมพัดเหมือนฝนจะตกเนาะPaMingทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยจากที่ทำกับข้าวมาเมื่อเช้า แล้วPaMingก็นั่งถักโครเชต์เนี่ยค่ะ ได้ มันก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ลุงเบิ้มเขาก็ทำเครื่องซ่อมเครื่องเข้าไป PaMingก็นั่งถักโครเชต์นะคะ มันก็มีความสุขดีนะ อันนี้ก็ขึ้นใบอีกละ ขึ้นใบโมทีฟ PaMingมีด้ายเยอะเลย เห็นไหม PaMingเตรียมด้ายมาเยอะเลย อันนี้มันก็คืองานนะคะ มันก็เราอยู่ไหนเราก็ทำงานได้เนาะ อยู่เป็นเพื่อนกันกับลุงเบิ้ม เนี่ย อีกคนนึงก็ทำซ่อมเครื่องไป ซ่อมเครื่องไป PaMingก็นั่งถักโครเชต์ไป ทำงานที่เรารักเราชอบเป็นเพื่อนกัน ว่าราคาเย็นๆ ก็คงจะได้กลับบ้านที่เมืองเลย ตอนนี้ก็ทำอยู่ที่ชุมแพยังทำงานอยู่จ้ะ ถ่ายรูปมาให้ดูว่า อยากมีเรื่องเล่ามีเรื่องคุยให้ฟังเนาะ โอเคนะคะ มีความสุขนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ